สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ยายกบปลูกดอกไม้แล้วก็มารดน้ำดอกไม้เด้อพี่น้องจ๋า วันนี้พารดน้ำดอกไม้เด้อเพื่อนๆ ยายกบอันที่ปลูกไว้วันนั้นแหละ ยายกบก็จะรดน้ำปลูกขึ้นหั่น รดน้ำไปนำเนาะพี่น้องเนาะ ปลูกแล้วก็รดน้ำเผื่อเขาเกิดเนาะพี่น้อง เพราะว่ายังบ่เคยอันที่ชำวันนั่นแหละพี่น้องจ๋า ชำวันที่ยายกบอันถ่ายทอดสดไปเลยพี่น้อง มารดไว้ เพราะว่าฝน ดินมันยังแห้งอยู่เนาะพี่น้อง ดินมันก็บ่ถึงกับแห้งมาก ชุ่มๆ พี่น้อง ชุ่มๆ ยายกบกันมารดไว้เผื่อเขาติดพี่น้องจ๋า ตอเก่าก็มี ต้นเก่า ตอเก่าก็แต่ง ตัดแต่งให้เขา เผื่อเขาแตกยอดขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ ยายกบก็รด รดไปเรื่อยๆ พี่น้อง พาเพื่อนๆ รดน้ำต้นไม้วันนี้ รดน้ำต้นไม้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เป็นคลิปยาวพี่น้องจ๋า พาทำเป็นคลิปยาวเลย รดน้ำต้นดอกไม้ อันนี้คือต้นดอกไม้ที่ยายกบปลูก ต้นนั้นดอกลีลาวดีเนาะพี่น้องจ๋า ต้นลีลาวดี หอมหอมพี่น้อง ดอกเหลืองๆ ดอกออกเหลืองๆ หอม หอมคืออันกลิ่นน้ำผึ้งพี่น้อง หอมคือกลิ่นน้ำผึ้งเนาะ ปลูกได้เลย 3 ปีแล้วมั้งนี่พี่น้องจ๋า เอากิ่งน้อยๆ มาปลูกเนาะ นั่นเห็นบ่เพื่อนๆ เห็นบ่ที่ยายกบอันปลูก เกี่ยวหญ้าออกแล้วก็ปลูกพี่น้องจ๋า ที่ยายกบบอกว่ามันมีก้อนอิฐบล็อก ยายกบก่อไว้เนาะ ก่อไว้ จะพาเพื่อนๆ รด รดไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ รดน้ำไปเรื่อยๆ นี่ก็ที่เอายอดมันชำไว้พี่น้อง ที่เอายอดมันชำไว้ เพื่อนๆ อาจจะมองเห็นบ่ชัดเนาะ อาจจะมองเห็นบ่ชัด รดไว้ก่อนพี่น้องจ๋า รดไว้เผื่อเขาติด มันติดง่ายอยู่เด้พี่น้อง มันติดง่ายอยู่ที่ยายกบบอกแหละ แต่ว่าดูว่ารอบนี้จะติดบ่ พารด รดต้นดอกไม้ชมวิว ชมวิวไปก่อนพี่น้อง นี่ยายกบเกี่ยวหญ้าออกแล้วก็จะมองเห็นลักษณะนี่เด้อพี่น้อง มองเห็น มองเห็นลักษณะ มีบ้านน้อยตรงนู้นก็เป็นนั่นบ้านน้อยพี่น้อง บ่แม่นเป็นศาลา เป็นบาร์นั่งพี่น้อง นั่งย่างหมูย่างไก่เด้อพี่น้องเด้อนั่น ย่างหมูย่างไก่ เพื่อนๆ แขกไปไทมาก็พากันมานั่งเล่นอยู่ตรงนี้แหละพี่น้องจ๋า มานั่งเล่นอยู่นี่ พูดคุยกันเย็นสบายพี่น้อง นั่งเย็นสบาย บรรยากาศชิลๆ เนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศชิลๆ เปิดเพลงฟัง เปิดอะไรฟังก็นั่งย่างหมูไปกินกันไปสนุกสนานปาร์ตี้เฮฮากันไปกับบ้านน้อยหลังนี้เนาะพี่น้อง กับบาร์มีเคาน์เตอร์บาร์มีอะไรพี่น้องจ๋า ยามอยากกินก็มา เพื่อนๆ ก็มาอยู่นั่งพูดคุยตามประสาเนาะพี่น้องเนาะ ตามประสาเพื่อนบ้าน จะพารดดอกไม้ไปนำ ชมวิวไปนำก่อนพี่น้อง ยายกบ นี่ก็ยายกบเป็นดอกไม้ที่ยายกบตัดแต่งแล้วเนาะพี่น้อง ตัดแต่งแล้ว อันนี้คือดอกเหลืองชัชวาลพี่น้องจ๋า ดอกเหลืองชัชวาลเด้อ ที่ยายกบทำเป็นรั้วไว้นี่ เพราะว่าเวลาเป็นดอก ดอกเหลืองงามสวยพี่น้อง ดอกเหลืองสวยงาม แต่ว่าเขาบานบ่ทนพี่น้องจ๋า บานประมาณ 3 วัน 4 วันก็เบิดดอกพี่น้อง ก็เบิดดอกเนาะ ก็จะอยู่ในอัน กำลังงามถูกฝนพี่น้อง เขาก็เพิ่งใหญ่ เพิ่งใหญ่ปีนี้พี่น้องจ๋า ยายกบปลูกได้เป็นปีกว่าแล้ว ปลูกได้ปีกว่าเพิ่งได้เท่านี้พี่น้อง กำลังอ่อน กำลังแตกยอดแตกกิ่งเนาะพี่น้องเนาะ กำลังแตกยอดแตกกิ่ง เดี๋ยวถ้ายายกบตัดแต่งไปเรื่อยๆก็จะงามเนาะ ให้เขาหนากว่านี้จักหน่อยพี่น้อง ให้เขาหนากว่านี้จักหน่อย ตัดแต่งกิ่งให้สวยงาม นี่พี่น้อง ยายกบก็ปลูกไว้แบบนี้แหละ ปลูกไว้ โรงปลูกนั่นก็ยายกบขุดดินใส่กระถางไว้ จะเอาไป จะปลูกดอกไม้พี่น้อง จะปลูกดอกไม้เด้อนั่น ที่เพื่อนๆเห็นหลังคาน่ะ หลังคาโดม หลังคาคือมุงลวดนะพี่น้องจ๋า ตาข่ายเป็นคือผ้ามุงตาข่าย ยายกบกันไปขุดดินไว้กองไว้แล้วพี่น้อง เหลือแต่จะนี่ เหลือแต่จะเอาใส่กระถางเนาะ เอาใส่กระถาง เอาใส่ถุงปลูก เพียงแต่ว่ายายกบยังบ่ค่อยมีแรงทำเด้อพี่น้อง วันนี้ก็จะรดน้ำดอกไม้ รดอะไรไปก็อยากพูดคุยกับเพื่อนๆไปเนาะพี่น้องเนาะ พูดคุยกับเพื่อนๆไป ซึ่งอัน <laughs> อาจจะมองบ่เห็นยายกบเท่าไร ให้ดูรดน้ำพี่น้อง นี่แหละยายกบปลูกพี่น้อง ยายกบปลูกไว้วันนั้น ปลูกไว้วันนั้นเนาะ ต้นเก่าเขาก็จะมีอยู่ รดน้ำไว้พี่น้อง เพราะว่าวันนี้อากาศครึ้มครึ้ม พี่น้องเห็นฟ้าบ่ เห็นฟ้าบ่ ฟ้าครึ้มบ่มีแดดเด้อพี่น้อง ฟ้าครึ้มบ่มีแดดกัน แต่ว่าบ่มีฝนเนาะ ฝนรินก็บ่มี ฝนตกก็บ่มีพี่น้องจ๋า เด็ดอันดอกไม้นี่ที่ยายกบชำไว้นี่ ถ้าเขาติดแล้วออกรากแล้ว ยายกบจะเอาปุ๋ยมาใส่เนาะพี่น้อง เอาปุ๋ยมาใส่ เขาจะได้งาม พอดีแหละ ได้หน้าหนาวเดือนอันพฤศจิกาเนาะพี่น้อง พฤศจิกาธันวา โอ้ย ออกดอก บรรยากาศดีดีพี่น้อง บรรยากาศดี แต่หน้าหนาวบ้านยายกบบรรยากาศสวยงามเลยแหละพี่น้องจ๋า บรรยากาศสวยงามเย็นสบายลม ดอกไม้พวกนี้ก็จะออกดอกเต็มที่ ก็จะมีดอกพี่น้อง ก็จะมีดอก ก็จะได้ถ่ายรูปสวยๆให้เพื่อนๆได้เห็นเนาะพี่น้องเนาะ ถ่ายรูปสวยๆให้เพื่อนๆได้เห็นเลยพี่น้องเอ้ย งาม บรรยากาศดีพี่น้องนี่ อันนี้ดูต้นบะเขือ ยายกบว่าบะเขือขืนน่ะพี่น้อง อยากให้เพื่อนๆ อยากมีประจอมนะพี่น้องเนาะ ประจอมหั่นบะเขือขืนใส่เนาะพี่น้องจ๋าเนี่ย เหลืองเต็มต้น ก็บ่มีใครคอมเมนต์มาว่าอยากได้เนาะ ถ้ามีคนคอมเมนต์มาว่าอยากได้ ยายกบกัน ยายกบจะเก็บเข้าไปให้เพื่อนๆ โอ้ย คุยไปคุยมาบ่ได้ดูเวลาพี่น้อง 5 นาทีแล้ว ได้คลิปยาวแล้ว